OPPO Reno8 Series 5G เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ ชูโรงในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 1 รุ่นแรกของวงการ พร้อมกับชิปเซ็ต MariSilicon X เน้นถ่ายภาพและการชาร์จที่เร็ว 80 วัตต์ SuperVOOC ครับ Moto G62 หลุดสเปคมาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้ว และชิปเซ็ต Snapdragon 480 Plus 5G เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หากเราจำกันได้ดีนะครับ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno8 Series ทายาทมือถือยอดนิยมจาก OPPO ที่มีการเปิดตัวขึ้นในประเทศจีน และล่าสุดนะครับมีเบาะแสออกมาเพิ่มเติมว่าจะมีการทำตลาดแบบ global หรือเปิดตัววางขายนอกประเทศจีนด้วย รายชื่อของ OPPO Reno8 Series ทยอยผ่านการรับรองจากหน่วยงานในบางประเทศนะครับต่างๆเนี่ยรวมถึงกสช.ในบ้านเราด้วย ว่าจะมีทั้งหมดถึง 3 รุ่นด้วยกันที่จะเข้ามาวางขายได้แก่ OPPO Reno8 5G Reno 8 Pro 5G Reno 8 C 5G จึงมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน สำหรับ OPPO Reno8 5G เนี่ยจะชูจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ต Dimensity 1300 ครับ โดยให้ RAM มา 12 GB ROM 256 GB มีหน้าจอ refresh rate 90 Hz Full HD Plus AMOLED 6.43 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัวนะครับ OPPO Reno8 Pro 5G ครับ รุ่นแรกเนี่ยใช้เป็น Snapdragon 7 Gen 1 นะครับ บนเทคโนโลยี 4 นาโนเมตร และจะมีการให้ RAM มา 12 GB ROM 256 GB หน้าจอ refresh rate 120 Hz E4 AMOLED 6.62 นิ้ว กล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลครับ Sony IMX 766 ประสานกับชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผล MariSilicon X Imagine NPU ครับบนเทคโนโลยี 6 นาโนเมตร ที่ยกระดับการถ่ายภาพให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะการถ่ายและวิดีโอในเวลากลางคืนครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะรองรับเทคโนโลยี 80 วัตต์ SuperVOOC นะครับ แต่ในส่วนของรุ่น OPPO Reno8 C 5G นั้นเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลใดๆนะครับ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆ OPPO ครับ หลุดมาแล้วสำหรับสเปคของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนระดับกลางอย่าง Moto G62 รุ่นต่อยอดจาก Moto G52 ที่เน้น ในเรื่องของการเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยมือถือรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสช.เป็นที่เรียบร้อยครับ ตามรายงานนะครับจาก View Filter เนี่ยได้ระบุว่า Moto G62 นั้นจะมีการเปิดตัวด้วยการใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 480 Plus 5G และมี GPU นะครับตัวแรงที่เป็น Snapdragon 680 ในรุ่นก่อน ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับ RAM 4 GB ROM 128 GB และรองรับเพิ่มหน่วยความจำ micro SD card ได้นะครับ รวมถึงมีหน้าจอ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ที่รองรับ refresh rate 120 Hz โดยจะมีหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วที่เล็กลงจากรุ่นก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับ มีความเป็นไปได้นะครับว่า Moto G62 นั้นจะมาพร้อมกับชุดกล้องเดียวกับที่ใช้กับรุ่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลย 3 รุ่น 3 ชุดด้วยกันได้แก่เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องเซลฟี่ 16 ล้านพิกเซลในกล้องหน้าครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กับการชาร์จที่เร็ว 30 วัตต์ หากพิจารณาราคาแล้วนะครับ Moto G52 ในรุ่นก่อนที่มีการเปิดตัวราคาอยู่ที่ 250 ยูโร หรือประมาณ 9,215 บาท คาดการณ์ว่า Moto G62 ตัวนี้อาจจะเปิดตัวราคาต่ำกว่า 300 ยูโรครับ หรือประมาณ 11,000 บาท แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับวันเปิดตัวและวันวางจำหน่าย แต่ดูที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ตัวนี้มีการผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสช.แล้ว คิดว่าไม่นานเกินรอคงเปิดตัวในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย